ครับอยู่ที่ห้วยเสนงครับวันนี้ น้ำจะล้นแล้วบ่
ครับผม
เห็นในโพสต์เมื่อกี้ว่าปริมๆแล้ว
ครับปิ่มแล้ว
ผมต้องมาเป็นคิวแรกทุกปีครับ <laughs> ปีที่แล้วก็ได้คิวแรก
ครับ
ถ้า ตามธรรมดาเขาก็ยังไม่ให้ล้นหรอกเนาะ
ครับ
เพราะว่า
ท่านหมดคือ
เขาประมาณออกพรรษาแหละเขาจะปล่อยให้เป็นที่ท่องเที่ยว แต่ปีนี้มันเกินคาดไง
ครับ
มันมาหนักมากฝั่งนู้น เส้นสมอเลยท่วมหมดแล้วครับ
ครับ
เมื่อกี้ผ่านจะไม่ได้
คำปืนนี่เขาปล่อยมาแล้ว
ครับอำปืนก็ปล่อยลงมาแล้ว เพราะว่าทุกปีเขาจะปล่อยเป็นแลนด์มาร์คให้เที่ยวตอนช่วงออกพรรษา
ครับ
เดี๋ยวไปดู ข้างบนหน่อยครับ บรรยากาศชิวๆครับนี่ อร่อยมาก จะไงจะน้ำ <laughs> ยังไม่ล้นครับยังไม่ล้น ปกติเขาก็จะปล่อยประมาณออกพรรษาครับ แต่ตอนนี้มันผิดคาดน้ำ มาแรงมากครับ ฝั่งโคกยางกับเชิงเมื่อคืนนี่ตกหนักมาก มาดูน้ำท่วมเหรอครับ
ครับ มานั่งเล่นค่ะ
ยังไม่ท่วมครับยังไม่ท่วม เขาไม่ให้ท่วมอยู่แล้ว ยกเว้นเข้าออกพรรษาแหละเขาจะปิดให้ล้นตรงนี้
จ้า
คนจะได้มาเที่ยวครับ เมื่อตอนเที่ยงเห็นเขาพูดอยู่ว่าเห็นปริมๆเลยก็รีบมา แต่ว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไม่ล้นหรอก แต่ก็อยากเก็บบรรยากาศสวยๆครับ <laughs> อาหารปลาก็มีครับตรงนี้
โอ้ยนอนเลย นอนรอเลย
ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วมั้งนี่4 โมงกว่าครับเกือบ5 โมงแล้ว เย็นๆนี่นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ
ไปดูปลาปะ
ห้วยเสนงวันนี้ครับ20ครับ20กันยา เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นหน่อยครับ ยังไม่ล้นยังไม่ล้น เขาไม่ให้ล้นอยู่แล้วครับ ยกเว้นออกพรรษาแหละเขาจะทำให้ล้นแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยว <laughs> เดี๋ยวเด็กๆมาเล่นตรงนี้อีกสบาย รอออกพรรษาเด้อ
ครับ
มาก่อนเขาเลย
นั่น
เขาจะเปิดทุกปีแหละ
น้ำเหลือเยอะนั่นน่ะข้างบน
อันนี้มันผิดคาดไงมันตกฝั่งนู้น
ครับ
2 วัน2 คืนแล้ว
แถว
แถวโคกยางทมฝั่งนู้น
นั่นน่ะ โคกยางน้ำเยอะอยู่
ครับ เส้นสมอเท่านี้เลยเมื่อกี้
ก็
ครับรถเล็กจะผ่านไม่ได้
ดีแต่หน้าผมอยู่ฝั่งโน้น
น่าหน่อยนะ
ไอ้เกือบถึงแยกโคกยางแถวนั้นแหละ จาก กันไป มันอยู่ฝั่งนู้นแต่ดีมันไม่ท่วม
บิด บิดโคลดวะ
ทางโน้น เราโตที่เจ็บเล่าเลย
บิดเรียกมากเลยจ้ะ
เจ็บเราแยกคู่เยียง
แยกอบตนะ
แยกหน่วยเจ็บเรา
ไปลิกอีระเบ้อลิก
หน่วย
อีระเบ้อตัวเสบรานไปหาไอ้ประสาท
เดี๋ยวขนมเรามันลิเต้ไปโหกันบอกแค่ไหนมันลิ
ก็ กอบได้กระโดดจืดเลยรู้สึกไปโหดตัวประสาทแลนนั่นไปผ่านตรงบาน
หน่วย
เคยอยากกอบทำไมไอ้จอมฟอร์เบิร์ใจมัน
บ้านบอลอยู่เทิร์นเนาะ
จะจ้าลานุ่ย
หน่วย อับไปต้องลิ
เมื่อวานเห็นเอาเครื่องสูบน้ำไปดักรออยู่ผมวิ่งไปดูอยู่
สูบยังไง มันต้องทบจบระบายข้างล่าง
ผมก็ว่างๆผ่านมาก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ยังไม่ล้นนะครับ ประมาณออกพรรษาทุกปีแหละเขาจะทำให้ล้นเลยเขาจะปิดให้ล้นเลย ประมาณ5 วัน ให้เที่ยว
แต่มาเยอะก็ไม่แน่ด้วย
ครับแต่เนี่ยมันโอ้ปลื้มไหมแม่น่ะ
บาท
ตั้งแต่ตี 3มั้ง
นั่นเลย
ตี 2ตี 3มาจนเกือบ9 โมงมั้งหยุด
จะมาเองไหมนี่
แต่เมื่อเท่า
มันก็แค่นะดึกๆมัน
มีฉลาดเจ๊มันเน่แต่
อากาศครึมๆตอนยกมัวติดกอตัวมาเพล
อาจจะยุบอย่างยุบไหม
หน่อยกอตัวมาเพลเลยตะเกียบ
ครับเหมือนเมื่อคืนมาแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับ
เราติดกี่ร้านเดี๋ยวติดเดี๋ยวผ่านตลอดนะแสดงเรา
ก็ ไอ้แน่กิเบอร์ตลอดอันนี้ กินมันเจาะหอยทิวดิ บะเจาะอยู่อันนี้บะชิบหายหมดมาจังหวัด
อันนี้คือท่อน
ครับ
ที่จริงมาถ้าบจี คือจีตะวันบจีให้เจ๊จีบันตะใบเม็ดมันเนาะ
ก็เขามีโครงการอยู่นะ
แต่บจีแค่ตะใบเม็ดพอบจีลงบันตะพุทนู่น
เห็นเขาบอกว่ามีโครงการจะขุดข้างในนี่แหละ
พุทแล้วพุททางนู้นพุทนั่นเลยพุทเลย
จะทำเป็น เอาดินออกเยอะๆจะได้มีน้ำเยอะ
คือ เวียบะ โอ้ยจีตัวเวียกับมันนั่นนะคือโอ้ยจีราจีโยโยตัวเล็กเวียมันโครงการต้องบะเสนอบะตัวเล็กกี่ทีปตาต่างคนต่างกี้เธอรอนเตะ
ครับ แต่นี่ได้ข่าวว่าจะทำเป็นโครงการเกาะทำเป็นเกาะนะ
โยเป้ ต้องเธอจะนำ
บาทเธอกันนั้นเลยแต่ไม่รู้ว่าโครงการมันจะโผล่มาตอนไหน
ไม่ได้รับยายกันมั้ย
บรรยากาศ เกือบ5 โมงครับ จะจับปลาบ่โอน เอาแหมาด้วยเลยตรงนี้จับได้ <laughs> อย่างมากติดคุกครับ <laughs> บรรยากาศครับ ถ่ายรอบๆให้เพื่อนๆดูครับเย็นๆ ห้วยเสนงครับห้วยเสนง ถ้าล้นนี่คนจะเต็มเลยครับตรงนี้ แต่นี่ผมมาก่อนครับมาก่อน เห็น ในเว็บของคนสุรินทร์ คิดว่าจะล้นครับคิดว่าเอาไม่อยู่ แต่เอาอยู่ครับ ยังไงเขาก็ไม่ให้ล้นอยู่แล้วครับช่วงนี้ ถ้ามันล้นช่วงนี้ตลอดเนี่ยจะอันตรายครับตรงนี้ถ้าตรงนี้พังไปอยู่ข้างล่างนี่ รับเต็มๆครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมประมาณนี้ครับ บรรยากาศเย็นๆที่ห้วยเสนงครับ มาเก็บบรรยากาศให้สวยๆครับ ว่างๆครับช่วงนี้ ไม่ได้ไปทางไหนครับ คือไปไม่ได้อะไปทางไหนมีแต่ฝนมีแต่น้ำครับ ครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมช่องผมครับสวัสดีครับ